สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดนะครับถึง stage นี่เลย นี่เลยครับ จะเป็นทางด้านดาวเคราะห์นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คือ stage นะครับ stage พิเศษเนี่ยที่เราจะเรียกกันว่าขนนกใหญ่เนี่ยอ่ะก็คือจะเป็น stage ที่มันมีเนี่ยด่านขนนกแบบเนี้ยนะครับที่มันจะเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย แบบเนี้ยนะครับห้ารอบนะครับอ่าแบบนี้เล่นได้ ห้า ครั้งนะครับอ่าแบบนี้มันจะอยู่นะครับในด่านสองนะครับอ่าสอง สี่ แล้วก็จะเป็นด่านหกนะครับซึ่งเรานะครับสามารถเล่นได้ทั้งหมดเนี่ยสิบห้าครั้งอ่าด่านขนนกนะผมนับรวมไปเลยนะครับสิบห้าครั้งแล้วก็จะแบ่งอีกสามด่านเป็นด่านเหรียญนะครับเป็นสิบห้าครั้งเหมือนกันนะครับก็คือหนึ่งวันเนี่ยเราจะสามารถเล่นด่านเหรียญฟาร์มได้สิบห้าครั้งบวกกับด่านขนนกอีกสิบห้าครั้งนะฮะประมาณนี้หนึ่งวันมันจะรีทุกสี่ทุ่มนะครับจะรีใหม่รอบมันจะรีใหม่ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งดาวเคราะห์ตรงเนี้ยนะครับมันเป็นดาวเคราะห์ที่ดีนะเพราะว่ามันเป็นด่านขนนกใหญ่นะครับอย่างด่านขนนกเล็กนะครับเมื่อช่วงปลายปีคริสต์มาสอย่างเงี้ยก็จะเป็นด่านพวกคริสต์มาสอันนั้นเรียกว่าขนนกเล็กนะครับหรือว่าจะเป็น stage พิเศษ collabo ก็เรียกว่าขนนกเล็กนะครับเพราะมันจะมีกล่องขนนก drop ให้เราอยู่เหมือนกันแต่แบบเนี้ยเราจะเรียกว่าขนนกใหญ่นะครับเพราะว่ามันได้เยอะนะครับมันมีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้หนึ่งร้อยขนนกแปดสิบ หกสิบอะไรพวกนี้ถ้าเราสุ่มได้นะครับแล้วยิ่งนะครับถ้าเรานะครับมีทีม พี ร้อยนะฮะอ่าทีม พี ร้อยคืออะไรถ้าใครสงสัยเดี๋ยวผมจะแปะนะครับไว้ให้นะครับเผื่อคนยังงงอยู่ว่าเอ้ย พี ร้อยคืออะไรนะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยที่เขาเรียกกัน พี ร้อย พี พันนะฮะ พี ห้าร้อยต่อหนึ่งทีมเนี่ยมันช่วยอะไรได้นะฮะก็ช่วยทำให้เราได้ของรางวัลมากขึ้นนั่นเองเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ให้นะครับไปดูกันได้วิธีการทำทีม พี ร้อยนะครับไอ้ดาวเคราะห์ขนนกเนี่ยนะครับมันมาเนี่ยแล้วมันอยู่กี่วันนะฮะมาด้วยกันนะครับทั้งหมดนะสามสิบเอ็ดวันนะฮะซึ่งในเพจทางการเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ประกาศแบบเป็นรูปให้เห็นว่าเอ้ยไอ้ รูปอันเนี้ยอ่ะไอ้ ไอ้ stage พิเศษอันเนี้ยนะครับที่เป็น stage พิเศษขนนกเนี่ยให้เราฟาร์มทั้งหมดกี่วันซึ่งเบื้องต้นนะครับนี่เลยนะครับ stage พิเศษเนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่ในประกาศไอ้ตรงอ่าจัดอีเวนต์นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะก็คือจะมีแจกตั๋วกาชาเก็บไอ้ลูกแก้วครบกี่อันกี่อันได้ของรางวัลตามนั้นนี่แล้วก็จะตามด้วยนี่เลยนะครับเขียนว่า stage พิเศษอันเล็กๆนะสามสิบเอ็ดธันวาตอนสี่ทุ่มนะครับถึงก่อนซ่อมบำรุงฐานทัพวันที่สามสิบเอ็ดซึ่ง stage ตรงเนี้ยจะอยู่ด้วยกันนะครับทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันนะฮะอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันนะครับซึ่งผมนะครับจะพาทุกคนนะครับมาฟาร์มไอ้ดาวเคราะห์ขนนกเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยฟาร์มยังไงให้คุ้มนะครับแล้วก็จะบอกด้วยนะครับว่าขนนกเนี่ยคือผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยพอเล่นด่านเนี่ยขนนกจะต้องเยอะแน่นอนนะครับและถ้าขนนกเนี่ยมันเยอะนะครับเราฟาร์มมาจนเยอะแล้วแบบเฮ้ย พี ร้อยทำเป็นแล้วเล่นเป็นแล้วอ่า อะไรพวกนี้เป็นแล้วนะครับเราจะเอาขนนกเนี่ยไปทำอะไรกันนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะแนะนำสำหรับคนที่อยากจะจัดการ ไอ ดี ให้เติบโตมากขึ้นนะครับว่าเราจะเอาขนนกที่เราได้เยอะๆเนี่ยไปเล่นตรงไหนมันถึงจะทำให้ ไอ ดี เราเติบโตไวขึ้นไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเล่นมาระยะหนึ่งนะครับจะเป็นแนวทางของผมละกันสำหรับไอ้ดาวเคราะห์ขนนกเนี่ยมีคนถามผมใน stream อ่ะแล้วก็มีทักมาถามค่อนข้างเยอะเลยว่าจำเป็นจะต้องใช้ ruby ในการรีไหมนะครับเพราะว่าหนึ่งวันเนี่ยนะครับอ่าหนึ่งวันก่อนที่มันจะอ่าอย่างไอ้ stage เนี่ยมันจะรีทุกสี่ทุ่มนะครับเราก็จะเรียกว่าหนึ่งวันเนี่ยเราจะเล่นได้ทั้งหมดสิบห้าครั้งขนนกที่ผมบอกไปต้นคลิปเนาะและและถ้าเกิดว่าเราใช้ ruby ในการรีนะครับเราก็จะเล่นซ้ำได้นะครับสามด่านก็รวมกันเป็นอีกสิบห้าครั้งสิบห้าบวกสิบห้าก็คือสามสิบครั้งนั่นเองเราจะมีโอกาสนะครับจับนะฮะขนนกนะครับสำหรับผมเนี่ยทำทีม พี ร้อยครบสองทีมแล้วอ่ะอย่างผมนะครับเล่นแบบนี้เคลียร์เสร็จหนึ่งรอบเนี่ยเวลา drop มาผมจะได้ของรางวัลสาม สาม สามเด้งอ่ะ อ่ะผมจะได้ของรางวัลนะครับสามเด้งนะผมเรียกเป็นสามเด้งแล้วกันก็คือกดหยุดปุ๊บอันนี้คือเด้งที่หนึ่งแล้วก็จะเด้งมาอีกสองเด้งเห็นไหม จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเรียกเป็นสามเด้งนะครับพอเราเล่นครบนะครับห้าด่านเรียบร้อยนะครับเราก็จะไม่สามารถกดเข้าอ่ากดเข้าเล่นได้แล้วนั่นเองนะครับเพราะว่ามันสิ้นสุดนะครับแค่ห้ารอบต่อครั้งอ่าห้ารอบต่อวันนะฮะแล้วมีคนถามว่าเอ้ยจำเป็นต้องเอา ruby ในการยัดไหมนะครับอ่าส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าไอ้ดาวเคราะห์ขนนกใหญ่ตรงเนี้ยควรนะครับถ้ามี ruby นะไม่ว่าจะได้จากการอ่ะเล่น พี วี พี นะครับรีลีกมี พี วี พี เก็บจาก ruby เอามารีครับให้หมด รีเฉพาะด่านขนนกนะครับด่านเหรียญไม่ต้องไปรีก็คือเราจะรีกันแค่ด่านสองด่านสี่แล้วก็ด่านหก สามด่านนี้เท่านั้นนะครับส่วนด่านเหรียญเนี่ยผมคิดว่ามันเปลือง ruby เกินไปนะครับอันนี้นะครับผมคำนวณให้แล้วกันนะครับว่าไอ้ด่านเนี่ยมันมาสามสิบเอ็ดวันนะฮะเพราะว่ากิจกรรมมันจบสามสิบเอ็ดเนาะเริ่มวันที่สามสิบเอ็ดก็อยู่ด้วยกันทั้งหมดสามสิบเอ็ดถ้าใครเล่นตั้งแต่ช่วงวันแรกๆเนี่ยนะครับก็จะใช้ ruby ในการรีเท่าไหร่นะครับคือสามสิบเอ็ดวันเนี่ยเราจะใช้ ruby รีสองสี่หกเนี่ยมันคือสิบห้า ruby ก็ตกกันไปวันละสิบห้าเราเอาสามสิบเอ็ดคูณสิบห้าตรงๆเลยนะครับก็จะใช้ ruby ทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยหกสิบห้า ruby นะครับซึ่งอ่ะถ้าเรามองในวันเดียวเนี่ยมันเยอะเอาไปสุ่มเกียร์ได้ต้องสองรอบใช่ไหมเอาไปสุ่มกาชาตัวละครนะครับได้หนึ่งรอบสามร้อย ruby อ่ะมองว่ามันเยอะแต่ถ้าเรานับเป็นวันเนี่ยแค่วันละสิบห้า ruby และไอ้ ruby ตรงเนี้ยเราได้จากการเล่น พี วี พี อ่าได้จากการเติมแพ็กเกจต่างๆนะครับการ Ranger อ่าการเรนเจอร์แพ็กแสงแพ็กอ่าแพ็กแสงอ่ะแพ็กเกียร์มันก็มี ruby แถมมาให้เราเราก็เก็บมารีได้นะครับหรือใครจะเล่นเป็นแพ็กเกจขนนกราคายี่สิบเก้าบาทถูกๆก็ได้เหมือนกันนะครับก็มาจัดกันได้ถ้าสนใจแพ็คไหนนะครับก็สามารถทักร้านมารุช็อปไปได้เลยนะครับไปซื้อกันได้นะฮะพอเล่นมาแบบเนี้ยนะครับส่วนตัวผมนะผมจะรีเลยอ่ะผมก็รีไปเลยนะครับรีไปเลยเนี่ยแล้วก็เล่นซ้ำไปนะครับจนครบ ทุกด่านสอง สี่ หกนะครับอ่าแล้วเราจะได้ขนนกมาจำนวนที่เยอะนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยผมมีเป้าหมายนะครับที่จะเอาขนนกเนี่ยไปเล่น นะครับ stage วิ่งเพื่อหาเกียร์แสงมืดอ่าอันนี้คือเป้าหมายใหญ่ของผมนะครับแต่คนที่แบบเฮ้ย ผมไม่สนใจเนี่ยเออแล้วผมเนี่ยได้ขนนกตรงเนี้ยเยอะเยอะมากเนี่ยผมจะเอาไปทำอะไรดีนะครับเออสำหรับ stage ขนนกตรงเนี้ยผมได้มาเยอะเกินเนี่ยผมจะเอาไปทำอะไรดีอ่ะ นี่ฮะก็นี่นะเฮ้ยอันนี้ถือว่าโชคดีนะ drop มาหนึ่งร้อยขนนกนะฮะปกติเราแบบเราเล่นนะคือมันจะ drop สิบ ยี่สิบ สามสิบอ่าจะ drop บ่อยหน่อยเนี่ยพวกสิบขนยี่สิบ สามสิบอันนี้จะ drop บ่อยนะครับยิ่งคนที่มีทีม พี ร้อยเนี่ยยิ่งควรใช้ ruby ในการรีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราได้ของรางวัลเนี่ยขนนกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอย่างช่วงต้นเดือนเนี่ยผมมีขนนกอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูผมมีขนนกเท่าไหร่ตอนนี้อ่ะ นี่ครับ อ่ะตอนนี้ผมมีขนนกอยู่ สองหมื่นหกพัน ใช่ไหมช่วงต้นเดือนผมมีอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน นะครับก็เล่นได้มาประมาณสองวันนิดๆเองนะครับเนี่ยสองวันก็ได้โอ้โหขนนกมา สองหมื่นหกพัน แหละก็วันละ สองพัน up อ่ะ สองพัน up สองพัน up ซึ่งมันค่อนข้างเยอะก็เอา สองพัน เนี่ยอ่ะผมได้วันละ สองพัน ก็คือรวมกับการซื้อ ruby นะคูณสามสิบเอ็ดเข้าไปผมก็จะได้ หกหมื่น นะครับขนนกในการฟาร์มครั้งนี้ หกหมื่น ขนนกอ่ะเยอะนะอย่างตัวผมเองเนี่ยผมมีเป้าหมายนะครับที่จะอาเก็บนะครับขนนกเนี่ยให้ได้ประมาณสัก สามแสน นะครับถึง สองแสนห้าหมื่น นะ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน นะครับเพื่อที่จะเอามาวิ่งหานะครับเป็นอาทางด้านเกียร์นะครับอัปเกรดธาตุแสงมืดนะครับเพราะว่า ไอ ดี ผมเนี่ยยังไม่มีสักชิ้นเลยนะครับถ้าเราไม่ได้เป็นคนสายเติมหนักเอา ruby ไปยัดขนนกตรงนี้นะอ่าแต่ถ้าใครเป็นสายเติมหนักเอา ruby ยัดขนนกเนี่ยก็จะสามารถอ่าจับต้องพวกเกียร์วิ่งอะไรพวกนี้ได้กันอยู่แล้วนะครับแต่อย่างผมเนี่ย ไม่ได้เติมหนักขนาดนั้นนะครับผมก็เลยอยากจะเอาสักหนึ่งครั้งเนี่ยหนึ่งคลิปนะในชีวิตเนี่ยเก็บขนนกให้ได้ สามแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น เนี่ยมาเล่นเกียร์วิ่งนะครับมาหาพวกเกียร์วิ่งไอเกียร์ที่เราสนใจนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเกียร์แปดดาวหรือเจ็ดดาวเนาะเพราะว่าตอนนี้ meta เป็นแปดดาวละแต่ถ้าเป็นปีที่แล้วยุคก่อนมันเจ็ดดาวมันถือว่าสูงสุดนะอ่ะตอนนี้เป็นแปดดาวไปแล้วนะฮะก็มีพวก skill พัดขึ้นมานะครับไอพวกเกียร์วิ่งเนี่ยเราคิดคำนวณกันคร่าวๆก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน นะครับถ้ามีตัว buff เยอะๆก็จะลดขนนกในการใช้ไปในการล่าเกียร์วิ่งเนาะประมาณห้าสิบล้านหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านก็น่าจะติด top ร้อยแล้วนะอ่าณปัจจุบันนี้นะครับอ่ะแล้วในส่วนที่แบบคนที่ไม่ได้มีเป้าหมายแบบผมล่ะแบบเฮ้ยผมไม่ได้แบบอยากจะไปเฮ้ยดองนานหลายแสนอะไรขนาดนั้นนะไม่อยากดองนานขนาดนั้นแต่ผมมีขนนกเยอะมากนะตอนนี้ที่มันฟาร์มมาเนี่ยแล้วผมไม่รู้จะเอาขนนกไปลงกับอะไรดีให้ ไอ ดี ผมเนี่ยมันเติบโตมากขึ้นนะครับบางทีแบบถ้าเอ้ยถ้าคนเป็นสายเล่นเนี่ยบางทีดองตรงเนี้ยไว้มันก็เสียดายอ่าถ้าเป็นคนที่แบบเล่นขนนกหมดทุกวันเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะรีเรื่อยๆเขานะครับก็อยากจะใช้ไอ้พวกตรงเนี้ยให้มันหมดไปนะครับเพื่อที่จะแบบ อ่าให้มันรีตรงเนี้ยมาเรื่อยๆรีมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับอย่างประสบการณ์ตัวผมเองเลยนะครับว่าเอ้ยถ้าผมมีขนนกเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าผมจะทำ ไอ ดี ใหม่ๆนะสิ่งที่ผมอยากจะให้ทำก็คือเป็นศักยภาพนะครับอ่าเพราะว่าศักยภาพเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมนะครับในมุมผมนะผมมองว่า ไอ ดี ใหม่เนี่ยยังไม่ต้องเครียดมากนะครับแต่ถ้าคนถามผมว่ามีขนนกเหลือ ไม่รู้จะเอาขนนกไปทำอะไรดีนะครับ มีขนนกเหลือไม่รู้จะเอาขนนกไปทำอะไรดีนะครับ จะเอามาใช้แบบไหนเพื่อให้ ไอ ดี เราเติบโตมากขึ้นนะฮะ อย่างเกม LINE Rangers เนี่ย ถ้าวัดจากการเติบโตแบบรวดเร็วนะครับ ก็คือการได้ Ranger เก่งกับเกียร์โหดนะฮะ อ่ะ แต่อันนี้ผมจะพูดให้ทุกคนฟังนะครับ เผื่อใครที่แบบเฮ้ย คิดว่า Ranger โหดเกียร์โหดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งจริงนะครับ แต่อันนี้อยากให้ดูด้วยนะครับ เผื่อแบบมาจุดหนึ่งเนี่ย ลองสังเกตนะครับ top ตำนานดูนะฮะ อ่า ลองสังเกต top ตำนานดูนะครับ แบบอันดับสูงๆ master อะไรพวกเนี้ยนะครับ เวลาเขาเล่นเนี่ยตัวละครเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งนะ เราขึ้นไปลีกสูงๆเนี่ย ตัวละครเขาจะคล้ายๆกันนะครับ อ่า อันนี้คือจุดหนึ่งที่เราสังเกตได้นะครับ ว่าตัวละครเนี่ยเขาจะค่อนข้างคล้ายกันนะครับ แล้วสิ่งนะครับที่เขาจะทำได้นะครับก็คืออะไรนะฮะ สิ่งที่เขาจะสามารถเพิ่มเพื่อให้มันมีความแตกต่างได้ก็คือนี่เลย จะเป็นทางด้านศักยภาพ อ่า ที่เราสามารถหาได้ เอามายัดเพิ่มขึ้นได้เห็นไหมว่าครับว่าศักยภาพเขาเนี่ย สองพันห้าร้อย up ทุกตัว อ่า ซึ่ง top ตำนานเนี่ย เชื่อผมว่าทุกทีมเขาก็ทำตันหมดนะฮะ และส่วนต่อไปนะครับที่มันจะทำให้แตกต่างได้ก็คือการให้ Ranger ตัวนั้นเนี่ยมี skill plus ติดมาเป็นเปอร์เซ็นต์บวกเข้าไปอีก อ่ะ อย่างสมมติเนี่ยบาวร็อกนะ เห็นไหม skill นะครับยกเลิก buff ศัตรูเนี่ย เดิมเขามี หก วิ อ่ะ แล้วเขาใส่แหวนคริสต์มาสไปนะครับ บวกเป็นบวกเป็นอีก สองจุดเก้า วิ ก็รวมกับ หก วิเป็น แปดจุดเก้า วิ มันก็จะเพิ่มระยะเวลาไปอีกนะครับ อ่ะ มันก็จะเกิดความแตกต่าง อาจอาจจะไม่เยอะนิดนึงนะครับ แต่มันคือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้น อ่ะ เรามาดูทีมต่อไปนะฮะ อ่ะ ทีมต่อไปนะครับ บาวร็อกนี่ อ่ะ อย่างบาวร็อกคนนี้นะครับ เขาไม่ได้ใส่ skill บวกนะครับ เขาก็ได้เปอร์เซ็นต์แค่ หก วิ ถามว่ามันมีความแตกต่างกันมากไหมนะครับ ผมว่ามันไม่มากหรอก แต่ถ้าเราใส่ครบๆทุกตัวอะไรเงี้ย มันจะเกิดผลนะ อ่ะ เนี่ยอย่างสังเกตเนี่ย พวกลีก master หนึ่งอะไรพวกเนี้ย อ่ะ ถ้าใครขึ้นมาระดับสูงเนี่ย จะรู้ว่าไอ้ศักยภาพตรงเนี้ยก็จำเป็นนะครับ เออ จำเป็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยที่แบบขนนกเหลือไม่รู้จะเอาไปลงกับอะไรดีเนี่ย ผมอยากให้เอาลงเอาไปลงกับศักยภาพนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวนะครับที่ทำได้ ถ้าเราไม่ได้มีเป้าหมายแบบที่จะดองขนนกไปนานๆ เพื่อจะเอาเกียร์วิ่งนะฮะ อ่ะ เอาเอาไปเล่นศักยภาพซะนะครับ ซึ่งศักยภาพนะครับที่ผมอยากจะให้เก็บหลักๆก่อนเลยนะครับ ไอ ดี ใหม่มันใช้ขนนกเยอะหน่อยนะครับในการปั้นพวกศักยภาพ แต่ก็ค่อยๆทำไป ถ้าเราได้ขนนกมานะครับ ด่านแรกเลยนะครับที่ผมอยากให้เก็บกันนะครับ ก็คือจะเป็นสีแดง อ่า เป็นสีแดงนะครับ ก็คือจะเป็นด่านที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับ ทำไมถึงเป็นด่านนี้ เพราะว่าด่านมันใกล้นะฮะ มันจะได้จบไวๆนะฮะ เพราะว่าถ้าเราแบบไปเคลียร์ด่านไกลเนี่ย บางทีมันนานไง เราเล่นกันแบบกี่พันนะ ห้าร้อยเกม พันเกมอย่างเงี้ย อันนี้มันคือด่านใกล้ แป๊บเดียวเกมจบนะฮะ เวลาเล่นก็ใส่ทีม พี ร้อยเข้าไปด้วยนะครับ มันจะได้ของรางวัลเพิ่มเข้ามาอีกประมาณนั้นนะฮะ อันดับแรกนะครับ อยากให้หาสีแดงก็คือด่าน สี่ร้อยสิบเจ็ด นะฮะ ส่วนต่อไปนะครับ ที่อยากให้หาเลยนะครับ ก็คือจะเป็นด่านนี้ ด่าน สี่ร้อยสี่ นะครับ จะเป็นสีฟ้านะครับ อ่า สีฟ้านะ สีแดง สีฟ้านะครับ และส่วนต่อไปนะครับ ก็คือนี่ครับ ด่าน สามร้อย นะครับ สามร้อย กว่าๆไปหาด่านใกล้ๆเล่นเอานะ อ่า สามร้อย กว่าๆไปหาด่านใกล้เล่นเอา เล่นทุกด่านเดี๋ยวจะรู้ว่าด่านไหนใกล้นะครับ เป็นสีเหลือง ผมให้เน้น สาม สีนี้ก่อนนะครับ สี ม่วงกับสีน้ำเงินยังไม่ต้องรีบนะฮะอ่ะถามว่าสีม่วงกับสีน้ำเงินเนี่ยมันจำเป็นไหมนะครับ ก็ต้องบอกตามตรงว่าอ่า มันก็จำเป็นนะครับ แต่ถ้าเราแบบเอาหลักๆเนี่ย ผมว่านะ ไอ ดี เริ่มใหม่หรือเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ย ทุกคนจะเห็นนะครับว่าศักยภาพตรงเนี้ยมันจะตัน ทุกคนจะเห็นนะครับว่าศักยภาพตรงเนี้ยมันจะตัน อ่า นี่เลยนะครับ เนี่ย ทุกคนจะเห็นนะว่าศักยภาพตรงนี้มันจะตัน แบบโอ้โหแบบเฮ้ยเราฟาร์มเนี่ยเรามีสีเนี่ยเห็นไหมมันจะแบ่งเป็นอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวผมขึ้นให้นะ มันจะแบ่งเป็นสีฟ้า สีแดง สีน้ำเงิน สีม่วง สีเหลืองเนี่ย มันจะมีด้วยกันทั้งหมดอ่ะห้าสี แต่เราได้ทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยอย่างละละสีเลยใช่ไหมแต่เรามาใส่จริงเนี่ยเราใส่ได้แค่เนี่ยหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองนะครับ ซึ่งไอ้ห้าอันเนี่ยมันรวมกันมาทั้งหมด สองพันห้าร้อย อ่ะทำไมเราถึงทำไม่ได้ สองพันห้าร้อย นะครับ เพราะว่าการที่เราจะทำไอ้พวกเนี่ยให้มันได้ สองพันห้าร้อย เนี่ย เราต้องมาสะสมนะครับทางด้านไอ้ตรงนี้นะครับ คอลเลกชัน อ่า สะสมนะครับ โดยการที่เราต้องเปิดเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเปิดไอ้ตรงเนี้ยไปเนี่ยทีละช่องทีละช่องแล้วมันก็จะบวกไปทีละหนึ่งแต้ม และยิ่งเราทำตัว max อ่ะอย่างสมมติเนี่ยผมตอนเนี่ยผมไอ้ตัวเนี่ยผมยังไม่ max ใช่ปะ คาซึมะอ่ะคาซึมะผมปลดไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมมีเท่าไหร่ อันนี้คือวิธีการปลดนะ นี่นะ ตอนนี้นะครับผมมีอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง นะฮะ วิธีการปลดนะครับก็คือ หนึ่ง ปลด อ่าปลดคอลเลกชันที่เราไม่เคยมีก็คือเป็นตัวละครที่เราไม่เคยมีนั่นเอง สอง นะครับคือการที่เราทำ Ranger Max นะฮะแบบนี้อ่าให้มันขึ้นคำว่า Max แล้วรับ Ruby ได้นะครับ ทำได้หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับทำตัวซ้ำไม่ได้นะก็คือมันปลดไปแล้วอ่ะมันก็จะบวกเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ฮะเห็นไหมเมื่อกี้หนึ่งหกสี่สองตอนนี้เป็นหนึ่งหกสี่สามนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกคนเข้าใจไหมว่า ไอ ดี เริ่มใหม่อ่ะคุณจะไปหาตัวละครจากไหนมาเยอะแยะในการทำตัว max ในการปลดนะครับเพื่อให้เราได้ Ranger ใหม่เพื่อไอ้ตรงเนี้ยมันจะปลดเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมมันยากนะครับอ่ะอย่างไวๆสุดเลยนะครับ ไอ ดี ใหม่วิธีทำนะครับเล่นแล้วเอากาชา F มาเปิดตรงเนี้ยอันนี้คือเป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดอ่าเปิดตรงเนี้ยเพราะว่า ไอ ดี ใหม่นะครับพวก Ranger สองดาวถึงห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยมีกันอยู่แล้วนะครับก็มาเปิดพวกเนี้ยเพื่อปลดล็อกช่องอันเนี้ยมันจะเป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดในการนะครับปลดล็อกช่องนะครับสำหรับ ไอ ดี ใหม่นะ แต่วิธีเนี้ยผมทำละสูงสุดเนี่ยเราก็ได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสามร้อย นะอ่าถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเน้นว่าเอาสามสีหลักก่อนนะครับก็คือหนึ่ง สีแดงนะครับสองสีฟ้าสามสีเหลืองทำไมผมถึงเน้นสามอันนี้นะครับคือไอ rune พวกเนี้ยมันจะแบ่งเป็นตามสายนะครับซึ่งนะครับมันจะแบ่งเป็นแบบนี้นะครับสำหรับสายไหวพริบก็จะมีพลังชีวิตพลังโจมตีหลบหลีกนะครับใช้ skill แล้วก็อัตราความแม่นยำนะครับสายไหวพริบนะครับที่ผมอยากให้ใส่อันดับแรกเลยคือเป็น damage อ่าเพิ่มความรุนแรงนะครับเป็นกายภาพเปอร์เซ็นต์แล้วก็เวทเปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุดนะครับสำหรับสีแดงเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะนี่มันจะได้อยู่ประมาณ ห้าสิบ เปอร์ก็คือโจมตีกายกับเวทเนี่ยบวกเพิ่มไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นแล้วมันเอาไปคูณทำให้อ่ะมันตีแรงเพิ่มขึ้นอีกนะครับส่วนพลังชีวิตเนี่ยก็อยากให้ใส่เหมือนกันนะครับก็คือมันเป็นพลังชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะได้ทำให้เลือดตรงเนี้ยเยอะขึ้น เลือดตัวละคร Ranger เยอะขึ้นนะครับแล้วสายไหวพริบเนี่ยหลบหลีกไม่จำเป็นหรอผมมองว่าหลบหลีกมันคือการหลบหลีกการตีธรรมดาผมเฉยๆอ่ะอ่าไม่จำเป็นต้องใส่นะครับสำหรับสีน้ำเงินสายไหวพริบส่วนอัตราใช้ skill เนี่ยบางตัวบางตัวที่ไม่ค่อยใช้ skill นะครับอย่างตัวละครใหม่ๆเนี่ยอย่างพวกอ่าเมกุมินอย่างเงี้ยไม่ชอบใช้ skill ใช่ป่ะเราไม่มีเกียร์อัตราใช้ skill ใส่ให้ก็ใส่เป็นเม็ดม่วงเนี่ยเพิ่มใช้ skill ไปได้ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นสีเหลืองนะฮะที่ผมเน้นให้ใส่ก็คือมันจะมีอัตราความแม่นยำของทักษะนะครับก็คือเราจะตีแม่นขึ้นไปอีกนั่นเองประมาณนี้นะครับที่ผมอยากให้ใส่กันนะฮะก็คือมันจะเป็นแบบนี้แหละส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นสายว่องไวนะฮะอ่าสายว่องไวเนี่ยนี่เลยนะครับสายว่องไวเนี่ยมันจะเปลี่ยนใช่ไหมอ่าอย่างเมื่อกี้นะครับของสายไหวพริบเนี่ยมันจะเป็นของแม่นยำทักษะแต่อันเนี้ยมันเป็นอัตราความแม่นยำเฉยๆผมเฉยๆอ่าส่วนสีม่วง critical ก็เฉยๆอ่าส่วนต่อไปสีฟ้าอ่าสีฟ้ากับสีแดงเนี่ยผมชอบผมก็จะใส่พลังโจมตีกับพลังชีวิตเหมือนเดิมถ้าผมมีนะครับอ่ะแต่อันนี้ผมมีน้อยไงผมไม่ได้ฟาร์มไว้นะครับก็เห็นไหมครับว่าหลักๆเนี่ยผมจะใช้สีแดงสีฟ้ากับสีเหลืองแต่สีที่จะใช้เยอะที่สุดนะครับก็คือจะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับส่วนสายพลังนะครับสายพลังเนี่ยอ่าใส่แค่สีฟ้าอย่างเดียวก็ได้นะครับถ้าเราไม่มีอ่าใส่แค่สีฟ้าเอาเน้นพลังชีวิตเพิ่มไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปใส่สีแดงก็ได้สีแดงจะเก็บไว้ให้ตัว damage ดีกว่านะครับให้ตัว damage จำเป็นไปก่อนอันนี้มันคือสำหรับคนที่ขาดแคลนนะครับแต่บน top ตำนานเนี่ยเขายัด สองพันห้าร้อย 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 เนี่ยคือเขาเหลือไงอ่าแต่ผมบอกแล้วว่า ไอ ดี ใหม่เนี่ยเราต้องเลือกฟาร์มเอาหลักๆก่อนสีแดงแดงต่อด้วยฟ้าฟ้าต่อด้วยเหลืองถ้าเหลือจริงๆค่อยไปฟาร์มสี ม่วง กับสีน้ำเงินนะครับมันจะเป็นส่วนเสริมบางตัวนะครับที่มันจะได้ใช้นะครับสำหรับอ่า ในการละลายขนนกนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการละลายขนนกนะก็คือเอาไปเพิ่มศักยภาพ Ranger ให้ Ranger เรามีความตีแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราปั้น Ranger ไประดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะเจอ Ranger คล้ายๆกันแหละนะครับถ้าเราเหนือกว่าเขาทางด้านศักยภาพเราก็มีโอกาสชนะเปอร์เซ็นต์เพิ่มมาอีกนั่นเองนะครับแต่เกมเนี่ยก็พูดตามตรงว่ามันพูดยากบางทีบอทก็โหดบอทโกงนะครับบางทีศักยภาพก็ไม่ได้ช่วยอะไรแต่ผมมองว่า มีดีกว่าไม่มีครับอาจำคำนี้ไว้นะครับ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะวางแผนเก็บขนนก หรือจะเอาขนนกไปใช้ให้ดีกันมากขึ้นนะครับ อยากให้ทุกคนเติบโตกันในเกม LINE Rangers นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ